เข้าเกมไม่ได้โดนแบนมีวิธีแก้ตามหนึ่งเข้าไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ในคลิปนี้จะเป็น EP ที่ 1 นะครับ ซึ่งวิธีการปลดล็อกแบนในมือถือของเรานะครับ ให้เราสามารถใช้มือถือของเราเครื่องเก่าเนี่ยที่โดนแบน IP ในเกมนั้นๆ ให้สามารถกลับมาเล่นเกมได้อีก อาการที่ถูกแบนก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ เรากดล็อกอินเข้าไปขึ้นอย่างนี้เลยครับ ล้มเหลว บัญชีนี้ถูกแบน ถูกแบนจะมีอยู่2แบบ แบบแรกแบนที่ ID ของเรา ถ้าแบนที่ ID ของเราเนี่ยสมัครเมลแล้วก็สมัคร ID ใหม่กลับมาเล่นได้ แต่ถ้าเป็นตัวที่ 2 แบนที่ตัวเครื่องเรา เขาจะแบน IP IP ก็เหมือนกับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แต่ในมือถือเนี่ยมันจะเป็นหมายเลข IMEI ซึ่งในโทรศัพท์รุ่นที่ใส่ 2 ซิมได้เนี่ยมันจะมี IMEI อยู่ 2 IMEI วิธีแก้ให้ทำตามนี้ได้เลยครับ ตอนนี้เราก็กดตกลงวิธีนี้นะครับจะทำได้กับทุกๆเกมเลยนะครับ แต่ในที่นี้หนึ่งจะยกตัวอย่างจากเกม Free Fire นะครับ ให้ดูเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างกันไปนะครับ ซึ่งถ้าใครเจอปัญหาถูกแบนจาก เกมอื่นๆนะครับ ก็ให้ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลยนะครับ ให้เราไปที่ตัวเกมที่ถูกแบนอยู่นะครับ ในที่นี้เป็น Free Fire กดคาไว้ครับ กดตกลง ให้เราถอนการติดตั้ง Free Fire ของเราออกไปนะครับ หรือว่าตัวแอปเกมที่มีปัญหาหรือถูกแบนออกไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเราลบหรือถอนการติดตั้ง แอปเกมที่ถูกแบนออกไปแล้วนะครับ หลังจากนั้น ให้เราทำการปิดเครื่องครับ ปิดโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ปิดโทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้ไปเอาที่แทงซิมที่มันแถมมาอยู่ในกล่องของเราครับ แบบเนี้ยนะครับ เอามานะครับ แล้วเราก็ มาถอดเอาซิมการ์ดของเราออกนะครับ กดออกมานะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้ ตอนนี้นะครับให้เราดูนะครับว่าซิมการ์ดของเราอยู่ช่องไหนนะครับ ถ้าอยู่ในช่องนี้นะครับ ให้เราทำการย้ายช่องซิมการ์ดนะครับ ไปไว้อีกช่องหนึ่ง แบบนี้ครับ ย้ายไปไว้อีกช่องหนึ่งแบบนี้ ถ้าเกิดของท่านผู้ชมอยู่บนนี้ก็ย้ายลงมาข้างล่างนะครับ แบบนี้นะครับ พอย้ายแบบนี้เสร็จนะครับนำไปใส่ที่ โทรศัพท์มือถือของเราครับ ใส่ซิมการ์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับ พอเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตัวแอปเกมที่เราถูกแบนนะครับ ที่เราถอนการติดตั้งออกไปนะครับ มาติดตั้งใหม่ ในที่นี้ของหนึ่งเป็น Free Fire นะครับ ก็ กดไปที่ Free Fire แล้วกดติดตั้ง Free Fire ครับ ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด เหมือนตอนที่เราเริ่มเข้าใช้ เกมของเราใหม่ๆเลยนะครับ กดยืนยันกดอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้ามาที่ตัวเกมแล้วให้เราล็อกอินด้วยบัญชีที่เราเคยล็อกอินเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็กดล็อกอินเข้าไปเลย พอเราล็อกอินเข้าไปปุ๊บทีนี้เราก็สามารถกลับเข้ามาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ EP แรกนะครับ ส่วนใครที่ทำตามนี้แล้วยังไม่ได้นะครับ รอชมในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมี EP 2 มาแนะนำให้อีกนะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเข้าไปเล่นเกมได้แล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน 1 โมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆ มีสาระ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ